ชมอและคนพิการติผาทะติหาปาเวีย ติหิบะตาปีไกจอโกวิเจ เวลาตาวิอยาอคโลรัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พ่อเวรัฐมนตรียุหุกรรมการชมพูพ่อญหาซาเชเวเลอคนพิการพ่อญหาซาเชเวติหมู่อคโลชมอและคนพิการติผาทะติหาปาเวียติหิบะปีไกตุเวอลอชติผายูลุเอและคณะกรรมการเกอจีดะไกตุโยเจ อลโกปุลาตาเวีอยาลโกชมพูติผากาเชเวเลอาสะคาโซกาเชเวโย ขอชขอลโกขอหบะทะตากาวิโยสชขอลโกสหบะทะตากาวิโยฮีชขอลโกฮีหบะทะตากาวิโย ก็ชขอลโกติหิบะทะตากาเกเชวิโยจะดาปะตอชมติผากาตาวิภูขอหบะวิเชเลติหปาโอปูอาสะฮูกาวเลโกโกอาสะฮูตัวปูมาหลอวิทปะตอชมติผาทะวุสพอลโกขับปุยกะติหปาเวียติหิบะปีไกจอแต่ก็แลคณะกรรมการอคโลอลอชได้พาอยู่ลุเอและจีดะไกตุโยเจ และโคพิกาติผาทะลโกปุลาวิอยาแลติกาเว ฮิหบะกาเชวิโยโคพิการชอติผาเคโกโคพิการชอติผาทะกะติหปาเวียติกาเวียติหิบะปีไกจอแต่ก็แลคณะกรรมการเกอลอชได้พาอยู่ลุเอและจีดะไกตุโยเจอวิยญาระหุยาติผา งาคืออาสติกอคโลติหปาอคโล กาอยู่เย่และกาจากาดอเวไลพอเวกว่าละโกมาหลอเวโยอยากขกะมากาเวอาเกเลกาเวเลดะตุโยแมเฮก็ชเวกางาหึมเมียวคโลกาติปาเกออลออยู่ลุเอเลจีดะเกตุโยเจตะลาจูนามาตะลาจูนาชได้ผาคปุยกะคณะกรรมการละเสอคโลจอวิโยเฮก็จะได้คือวิอยารัฐมนตรียอจะเคดอแลเลียอลอชอยู่ลุเอเลกรรมการจีดะคืออคโลจีดะเกตุโยเจขะเคโกทกะกาวิลโกดะจาวิโยเลงาคือลาหุชมมาโกคมพิกาติผาติหาปาวิติหิบะกาลาวิลโกอาสติกอคโลไลจือพอกะเยกาเกตุโยชกะชมพูแลโคพิกาพูติผาติหาปาเวียติหิบะปีจอโกวิอลออยู่เวลาแลงาคือลาหุยะทะจะเคชลาวิโยอบุจวิอลอจะได้ผาติกาลีลิกาติกาติไลติกาติแชร์ติกาติคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ติแล้วโอกาปิละแม่ Facebook พ่อมาโก YouTube พ่อกะลานอปุเอนิมาสอหาเอติผาปีลาเพวิโยจ้าเลวุสพ่อลโกนิมาโอกาจอและดาดาวิอลอติผาอยู่เวลาเลงาคือราหุยาติผาทะโทมาลากาเกตอโปติกาลีลิกะกดถูกใจ mini heart นิมาสอหาเอติผาปีลาเพวิโยอบูจา